เพิ่นรับกะคุยเพิ่นบ่รับแล้วก็อย่าเนาะแต่ว่าที่ตู้คำโทรเมื่อนั่นก็คือว่าหั่นแหละ อยากอยากให้เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอยากให้เพิ่นได้มีเงินมีคำใช้แต่ละเดือน อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดงานสวนกาแฟนำเนาะอ่าเพราะว่าก็รู้จักเพิ่นเนาะก็ถ้าว่าเพิ่นเอาคนหลายคนประมาณห้าหกคนน่ะเพิ่นสิมารับฮอดที่เลยเพิ่นว่าเนาะมารับฮอดเรือนเลยอ่านั่นแหละระหว่างนั้นก็เพิ่นก็บอกทางเจ้าของสวนกาแฟว่า รอก่อนรอน้าบ่าวตอนแรกว่ารอน้าบ่าวเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับ เกี่ยวข้าวแล้วอ่าแต่บัดนี้ เพิ่นก็อยากรู้แหล้วเนาะมันก็โดนเติบแหละทางน้องเต๋อก็ยังบ่ได้ตอบบ่ได้คุยหยังกับเพิ่นเลยเนาะก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดตู้คำก็โทรกับเฮ็ดจั่งใดซั้นเพิ่นบ่รับเนาะพี่น้อง แต่ถามจริงเว้าตามหลักคนงานก็บ่อึดพี่น้อง คนงานก็บ่อึดบ่อยากดอก อืมคนงานที่ไปสวนกาแฟน่ะหลายโพดหลายคัก เพียงแต่ว่าอยากซอยเนาะพี่น้อง <laughs> อยากซอยเพิ่นอยากซอยให้น้องมะนาวหรือว่าน้องเต๋อนี่มีเงินเดือน มีรายได้เนาะอ่าพอได้เลี้ยงครอบครัว เพราะว่าเพิ่นว่าก็มีข้าวกินแล้วก็อยากให้มีเงินใช้เนาะซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้ากะคลิปนี้สิเป็นจั่งใดเนาะตู้คำเว้าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนำแต่ถ้าว่า
คำปันสุข
อ่า
คนสู้ชีวิต
ตู้คำเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ติชมได้
ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง เดินหน้าสู้ต่อไป
สวัสดีครับ และสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเนาะเบิดทุกคนทุกท่านนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขนะครับเนาะมาเจอตู้คำวันนี้พี่น้องครับ ในเวลาเช้าๆอ่าตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนาฬิกาก่อนสี่โมงพี่น้องตีสี่นะครับตีสี่ห้าสิบเจ็ดนาทีนะอ่าก็เตรียมตัวออกไปทำละทำการทำงานกันเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทุกครับลุกเลิกตื่นเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับนะเพื่อเตรียมของเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของพี่น้องเอ้ยก็ออกมานั่งคุยนั่งล้มกันเนาะก่อนออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก็คือ เรื่องที่ตู้คำได้ลงคลิปไปหันเนาะพี่น้อง ที่ตู้คำได้ลงคลิปไปนะครับ ที่ตู้คำบอกว่า ตู้คำจะไม่โทรหรือว่าจะไม่ช่วยน้องมะนาวแล้วในเรื่องต่างๆนานา หลายคนบอกว่า ทำไมตู้คำช่วยมาตลอด ช่วยไปเถอะเนาะ แต่หลายหลายคอมเมนต์ก็บอกว่านั่นแหละให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเราก็ช่วยจนมีข้าวมีน้ำกินแล้วก็ได้รู้ชีวิตรสชาติของชีวิตว่ามันเป็นยังไงเนาะ เพิ่นก็ น้องมะนาวกับแม่ก็บอกว่าทำนาก็เหนื่อยจริงๆนี่แหละพี่น้องเฮาสอนเพิ่นหรือว่าเฮาแนะนำเพิ่นพาเพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นได้ฮู้ว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันลำบากส่ำใดเนาะครับเนาะ ส่วนมาก เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับที่คอมเมนต์มาก็ ค่อนข้างที่ จะบอกว่าให้สู้ด้วยตัวเองเดินด้วยลำแข้งตัวเองเนาะถามว่าตู้คำก็ช่วยอะไรได้มั่ง ก็ช่วยให้กำลังใจนะครับช่วยให้กำลังใจแล้วก็ ช่วยชี้แนะในสิ่งที่ดีแล้วก็ ไม่ ให้หลงทางเนาะไปในทางที่ดีพี่น้อง แต่ว่าที่ตู้คำบอกว่าถ้าสมมุติว่าตู้คำไม่ช่วยไม่ทักไม่โทร จะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ไม่เป็นไรดอกเนาะ เพียงแต่ว่าที่ตู้คำโทร ก็อยากโทรเมื่อเล่นน้ำเมื่อคุยน้ำเมื่อถามข่าวถามข่าวและก็ที่ตั้งใจโทรนะไม่ใช่อีหยังพี่น้องเนาะก็คือ มีผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นอยากให้น้องเต๋อมีการมีงานทำจะเอาน้องเต๋อไปอยู่สวนกาแฟไปทำงานสวนกาแฟด้วยนะครับนะ แต่ว่า เพิ่นโทร สายตรงไปหาทางน้องเต๋อหรือว่าน้องมะนาวในโทรบ่ติดนะครับ โทรไม่ติดนะครับก็เลยโทรมาหาทางแม่ แม่หรือว่า เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นคอยช่วยเหลือคอยเบิ่งน้องมะนาวเนาะที่เคยซื้อข้าวให้พี่น้องเอ้ย และ เพิ่นก็ได้โทรกลับไปคือกันนะโทรกลับไปหาน้องมะนาวกับน้องเต๋อเหมือนกันแต่ว่าโทรไม่ติด อ่าแม่ก็เลยฝาก มดหรือว่าฝากข้อความเสียงไว้ แต่ทางนั้นกะสมอยบ่ติดต่อมาคือทางน้องมะนาวกับ น้องเต๋อเนาะก็ไม่ติดต่อมานะครับ เอฟ ซี หรือว่าแม่คนนี้ก็เลยโทรมาหาตู้คำหรือว่าพิมพ์มาหาตู้คำว่า ตู้คำช่วยแม่หน่อย หรือว่าโทรหาน้องเตอกับน้องมะนาวให้หน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าน้องเตอกับน้องมะนาวเนี่ย ครอบครัวเพิ่นเนี่ยนะ จะไปทำจริงไหมสวนกาแฟที่ได้คุยกันไว้ ถ้าไม่ไปก็โทรไปหาโทรไปหาเพิ่นแน่หรือว่าโทรไปคุยกับเพิ่นแน่เนาะผู้เจ้าของทุเรียนน่ะเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเจ้าสิไปหรือบ่ไปเพิ่นก็สิได้หาคนงานใหม่เนาะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังดีหวังดีทั้งนั้นพี่น้องหวังดีกับน้องมะนาวทั้งนั้นนะส่วนตู้คำก็ไม่ได้โกรธไม่ได้บ่ได้ให้หยังดอกเนาะก็บ่ได้เครียดที่ออกมาว่า จะบ่ยุ่งกับน้องมะนาวนะ คือ ตู้คำก็จะคิดว่าเออน้องมะนาวอยากเป็นการส่วนตัวหรือว่าอ่าบ่อยากให้ไผมาชี้แนะบ่อยากให้ไผบอกเนาะ อ่าตู้คำก็เลยลองออกมาบอก เอฟ ซี แล้วก็ออกมาปรึกษา เอฟ ซี เบิ่ง เนาะที่ว่า ตู้คำทายมาซอยน้องมะนาวมาตลอด เอฟ ซี ทุกคนก็ฮู้ และเพราะฉะนั้นตู้คำเสียหยังก็คืออยากปรึกษา เอฟ ซี อยากอ่าขอความเห็นเนาะว่าตู้คำทำถูกไหมครับเนาะตู้ตู้คำจะ เลิกยุ่งกับน้องมะนาวเนี่ย เป็นความคิดที่ดีไหมหรือว่า เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับก็เลยปรึกษา เอฟ ซี ดูนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าตู้คำโกรธหรือตู้คำไม่ถูกกันกับน้องมะนาวตู้คำก็แค่จะปรับ สิ่งเรื่องราวที่รู้จักกันมาเนี่ย ก็ให้มันเป็นปกติให้เป็นเหมือนเดิมเนาะก็เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าหมู่บ้านเดียวกันธรรมดาปกตินะครับนะ เห็นกระทักบ่เห็นกระบ่ทักเนาะเห็นกระส่งยิ้มให้กำลังใจกันปกติคือเก่า อ่าตู้คำบ่ได้หายหรือว่าบ่ได้อ่า หรือว่าบ่ได้โกรธเนาะ หรือว่าบ่ถูกกันกับน้องเตือนน้องมะนาวดอกเพียงแค่ตู้คำเนี่ยอยาก อ่าสิออกเนาะหรือว่า ในความคิดของตู้คำคือ น่าสิเบิดบุญหรือว่าเบิดเวรเบิดกรรมที่เฮาสร้างกันมา จึงทำให้ตู้คำคิดคิดแบบนี้เนาะเพราะว่า บ่แม่นว่าตู้คำโทรบ่ติดโทรเพิ่นตัดสายแหละตู้คำอยากให้บ่พี่น้องเนาะ ก็แค่ อยากให้เพิ่นโทรกลับแล้วก็บอกคุยให้มันเข้าใจแบบผู้ใหญ่จบเจืออย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าตอนแรกเพิ่นว่าถ้าคุยกับน้าบ่าว อ่าถ้าคุยกับน้าบ่าวแล้วสิลงไปเฮ็ดสวนกาแฟเพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง อ่า และบัดนี้ หลังจากที่คุยกันนะครับเพิ่นก็เงียบหายสมอยเลย บ่มีการติดต่อมาเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยอ่า โทรคุยกัน หรือว่าประชุมกันเนาะ ไผประชุมกันพี่น้อง คือตู้ค่ำกับ เอฟ ซี นี่แหละอ๋อ บ่แม่นประชุมกันดอกก็คุยกันเฮาสิเอาจั่งใดดีสิเฮ็ดจั่งใดถึงสิติดต่อน้องมะนาวได้ อยากรู้ว่าเพิ่นสิไปอีหลีบ่นะครับนะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากช่วยเนาะก็หวังดีนั่นแหละเพราะว่า อ่าหลังจากหลังจากที่ว่า ช่วยดำให้ดำหน้าบ้านเขาเรียบร้อยก็มีเขา มีข้าวกินแล้วเนาะก็อยากให้มีงานทำก็อยากให้มีอ่าเงินเดือน เนาะพอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงตนเอง ครอบครัวไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะและอยาก สร้างหรือว่าอยากปั้นให้น้องเตอเป็นผู้ใหญ่ เป็นเสาหลักของเฮือน ของพ่อแม่และน้อง และเอื้อยเนาะนี่แหละคือสิ่งที่ตู้คำอยากเฮ็ดหรือว่ากับ เอฟ ซี ต้องการ เนาะเพราะว่าเฮาซอยเพิ่นกะ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเพิ่นก็ได้คิดได้ฮู้เนาะบางเทื่อ บอกตรงๆเลยเนาะแม่เพิ่นก็หลายคนก็อาจสิบ่มักแน่ก็เข้าใจเนาะคนเฮา อ่าการศึกษาก็แม่นเนาะ แต่กี้คนรุ่นแต่กี้ก็ก็แม่นเนาะเพิ่นให้ไปโรงเรียนก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง อ่าเนาะ นั่นแหละบางเทื่อเพิ่นก็อาจสิฮู้เท่าบ่ถึงการตัวนี้ตู้คำก็ฮู้พอรับได้แต่บางเทื่อเพิ่นก็บุคลิกของเพิ่น สไตล์เพิ่นแนวนั้นนะครับเนาะตู้คำเข้าใจตัวนี้เนาะ อันนี้คืออ่าเรื่องของแม่เพิ่นที่ว่าหลายคนยกมาคอมเมนต์บอกว่าเนาะ อ่าแม่เพิ่นก็นิสัยบ่ดีมารยาทก็บ่มี แม่นพี่น้องมารยาทเราก็บ่ค่อยนั่นปานใดเนาะแต่ว่า เราก็บ่ฮู้ดอกว่าสิเป็นจังไดเราเว้าตรงๆเลยแบบน้องมะนาวนี่เราก็เว้าตรงเลยนะครับนะเว้าตรงกันเลยว่า อันใดบ่นั่นเราก็บ่บ่เอาบ่เอา นั่นแหละพี่น้องครับนั่นแหละพี่น้อง คือเราต้องเข้าใจเนาะ ว่า ทุกคนเกิดมานี่ ล้วนแต่เป็น ที่พึ่งแห่งตนทั้งนั้นเนาะหวังพึ่งคนอื่นนั้นก็ไม่ได้ อ่าและก็กรรมหรือบุญหรือบาปที่ทุกคนถือมา อ่าถึงตายไปก็ต่างคนต่างไปชดใช้กรรมของใครของมันนะถึงจะรักกันมากแค่ไหนถึงจะช่วยเหลือกันมานานแค่ไหนครอบครัวลูกเมียลูกผัวถึงจะอยู่นำกันนานแสนนานชั่วกับชั่วกรรม ทำบุญทำบาปด้วยกัน คู่ชีวิต แต่พอล้มหายตายจากกันไป คุณอย่าคิดนะว่าจะได้ไปรักหรือไปด้วยกันเหมือนเดิม พอตายไปปุ๊บคนนี้ก็ไปใช้กรรมของเขาคนนี้เขาก็ไปใช้กรรมของเขานะครับนะ ทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ที่เราสิ่งของอย่างต่างๆที่เรารักที่เราหวงเนี่ย ไม่จีรังทั้งนั้นพี่น้องบ่จีรังสุดท้ายมันก็ต้องจางหายไปเนาะบ่อีหยังบ่มีหยังที่ว่า เป็นของกูอันนี้ของกูอันนี้ของกูบ่มีพี่น้องแม้ร่างกายของเรานี่ก็ไม่ใช่ของเฮาเด้อ เฮายืมเพิ่นมาเนาะจากมือก็เป็นขี้เถ้าเป็นเถ้าถ่านไปเนาะจางหายไปเหลือแต่วิญญาณหรืออ่า ความดีเนาะและบุญ ที่เหลือไว้พี่น้อง เอาฮอดมื้อนั้นแล้ว ร่างกายก็คืนเขาคืนสู่ดินไปคือเก่าเนาะ เฮายืมจากดินมา ยืมจากขี้เถ้ามา อ่า ยืมมาแล้ว ยืมมาเฮ็ดหยัง มาทำความดี มาทำบุญ มาสร้างบารมีไว้เนาะ อ่า แต่พอกลับเกิดมายืมมาแล้ว ความโลภมันหลาย กิเลสมันหลายนะครับ มันเลยทำให้คนเฮานี่ขาดสติ อืม ขาดสติ อันนี้ก็ของกู อันนี้ก็ของกู อันนี้อันนั้นก็อยากได้เนาะ อ่า เป็นหยังบัดนี้ ทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์ ทุกข์กับไผ ทุกข์กับเจ้าของนะ อ่า นี่แหละพี่น้อง โอ้ย ตู้คำก็เว้าหลายเนาะ เบิ่งอันคนตื่นธรรมหลายพี่น้อง <laughs> เอาอนุญาตรอถึงเพิ่นเนาะ ก็นับถือเพิ่นเนาะ นี่แหละคนตื่นธรรมพี่น้อง สาธุ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีแต่หวังดีกับน้องมะนาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอ้า จังใดก็ไปบอกไปคุยกันต่อ ในการระหว่างเดินทางไปเฮ็ดงานเนาะ ขายเครื่องขายของนะครับนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ไปต่อกันที่ตู้คำไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปเบิ่งไปชมเนาะ ตู้คำก็บ่ได้ถ่ายลงโดนแล้ว สิให้เบิ่งชีวิตตู้คำ ติดตามชีวิตประจำวันของตู้คำเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเช้า ตู้คำเฮ็ดหยังแน่ อันดับหนึ่งเนาะ ตื่นห้าทุ่มครึ่งนะ หรือว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงกลางคืนนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งตื่นมาก็ล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันนะครับ กว่าจะอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ อ่า ประมาณเที่ยงคืนนะ สิบสองโมงกลางคืน พอหลังจาก สิบสองโมงกลางคืนปุ๊บ ตู้คำก็เดินออกจากห้องไปสู่ถนนใหญ่ แล้วก็ควักแวบๆ ควักแท็กซี่นะครับ หลังจากที่ควักแท็กซี่ปุ๊บ เปิดประตูขึ้นรถแท็กซี่ พอขึ้นรถแท็กซี่ปุ๊บ แท็กซี่ก็พาไปตลาด ไปตลาด ไปตลาดประมาณ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทหน่อยๆนะครับ นี่คือค่ารถแท็กซี่ พอไปถึงตลาดปุ๊บ เปิดประตูรถแท็กซี่ ลงไปซื้อของ ลงไปซื้อผักนะ อ่า กว่าจะซื้อเสร็จอันนู่นอันนี้ก็เดินทั่วตลาดประมาณตีหนึ่ง อ่า ประมาณตีหนึ่งเสร็จปุ๊บ เรียกรถสามล้อ กิ๊ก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  เรียกรถสามล้อมา เอา เอาของขึ้น เอาของขึ้นรถปุ๊บ สามล้อก็มาส่งที่ห้องเหมือนเดิมเนาะ ทำไงครับ ขนของลง ขนของลงนะครับ ขนลงปุ๊บ ก็นั่งทำ นั่งกำ นั่งซ่อม นั่งแปลง อ่า อันไหนที่ไม่สวย อันไหนที่ไม่งามก็คัดออกนะ เราก็จะเอาแต่สิ่งดีๆ สิ่งงามๆ ไปให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ อ่า ลูกค้าคือพระเจ้านะครับนะ นี่แหละคือชีวิตประจำวันของตู้คำ กว่าสิเสร็จบัดนี้พี่น้อง กว่าสิเฮ็ดแล้ว กว่าสิเฮ็ดเสร็จประมาณตีสี่ เอาตีสี่บาดนี้ แล้วปุ๊บ เชื่อสิเข้ามาห้อง ล้างมือล้างไม้อาบน้ำแต่งตัว เกือบตีสี่ครึ่ง บ่ได้นอนเลย บาดนี้ก็เตรียมตัวออกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ให้เป็นวันพระพี่น้องตีห้าสิบนาทีแล้วเนาะ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเด้อบัดนี้เด้อเนาะ ตู้คำก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับนะ อ่า ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยพี่น้องเนาะ Let's go อ่าโอเคพี่น้อง ไปแล้วครับ <laughs> ตัดภาพมาเด้อพี่น้องเนาะกำลัง ออกจากซอยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไซล่ะ กล้องหลัง เดี๋ยวดูข้ามสิปรับกล้องหลังให้เบิ่ง ใส่ละเฮ็ดจังไดบัดนี้ พี่น้องได้แล้วนี่กล้องหลังเนาะ ไป ออกไปลาไปการไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าแต่เช้า อ่าเป็นคนขยันนี่อยู่ไสก็เมื่อยอยู่ไสก็ทุกข์เนาะ คนขยันไปอยู่ไสก็บ่มีคำว่าสบายเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจำไว้เนาะ นอกจากคนที่ขี้คร้านขี้เกียจเท่านั้นไปอยู่ไสก็สบายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น ขี้คร้านขี้เกียจเด้ บ่ดุบ่มันเนาะ บ่คือคนดุคนมันคนขยันเด้ครับไปไสก็ ดุมันไปอยู่พุ่นอยู่พี่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็โอ้ยดุมันขยันขันแข็งเนาะ เอาไปไปไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับนะ บรรยากาศดีแน่พี่เนียงวันนี้ ฝนบ่ตก อ่า เพราะว่า ตกหลายมือแล้ว ตกหลายมื้อติดต่อกันนะครับก็เลยไม่ตกอีกแล้วไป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  อ่า ซื้อถุงก่อนซื้อถุงก่อนพี่น้อง
เหมือนเดิมอ่ะ
ครับ แปดคูณอะไรอ่ะสี่คูณสิบหกไม่เอาก็ได้ เอาสองอย่าง แป๊บหนึ่งนะพี่น้องซื้อถุงก่อน ไปครับพี่น้อง ดูความท้ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเล็กๆน้อยๆ โอ้พี่น้องบรรยากาศท้องฟ้า ท้องลาน ที่เสาที่นั่น ไปแล้วครับ โอ้เห็นมือพี่น้อง ไปลุยเงา วันนี้ก็วันพระนะครับผม อ่าวันนี้ก็วันพระ ก็ ให้ทุกคนเนาะ คิดดีทำดีเนาะไม่พูดมุสาไม่โกหกหลอกลวงผู้อื่นเนาะ ไม่ทำลาย อ่า คนอื่นให้เจ็บช้ำเจ็บปวดเนาะใครๆก็รักชีวิตของคันทั้งนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ติดเครื่อง
ครับ
ติดเครื่อง
ติดเครื่องเลยเหรอ ครับ มีมี โอเคแป๊บนึง
เหนียวไหมเนี่ยมัน
อร่อยนะเจ๊เบอร์เนี้ย ใช่ร้านนี้อร่อยดี
น้ำไหม
คะน้าเอาไหม คะน้ามีเนาะ กระเฉด
กระเฉดสักกำก็ได้
เศรษฐกรรมเนาะ เผื่อไว้ อ่ากระเฉดหนึ่งกรัม สวยนะกระเฉดวันนี้
กระถินมีไหมไม่มี
กระถินเหรอ กระถินไม่มีวันนี้ไม่ได้เอามาเลย ครับ หกสิบบาทพอดี ถั่วงอก อ่าเจ็ดสิบครับ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะสู่เวียกสู่งานแต่เช้าแต่เช้า เอากะขอบคุณขอบคุณในไลน์สำหรับกำลังใจเนาะ อ่าทุกคำก็สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับอ้าวขายดีขายดีขายดีขายมาน ร่ำรวย ไปลุยพี่น้อง ต่อต่อต่อ กี่ทุกคำก็หยุดกองไว้เพราะว่าต้อง ขับบังคับรถเนาะ คือตู้คำว่าออกแหละเนาะพี่น้อง วันนี้วันพากะ อ่าคิดดีทำดีเนาะ คิดดีทำดี และ ทำบุญเยอะๆเนาะอ่า ตายไปจะได้ ไปเกิดภพภูมิที่ดีเนาะแต่ทุกคนก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้องไปสู่นรกหรือใช้กรรมใช้เวรก่อนนะถ้าบาปหนักบาปหนา ก็ลงไปสู่นรกสุดเลยพี่น้องขุมสุดเลยกว่าสิขึ้นมาแต่ขุมนรกนั่นมันกะโอ้ยเนาะ นั่นแหละ พี่น้องเอ้ยนี่ว่าเรื่องบุญเนาะเรื่องบุญเรื่องบาป ไปพี่น้อง เลี้ยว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  อ่า บรรยากาศ เป็นยังไงพี่น้องมื้อนี้ คือกรึดกรึดกรึด ตอนเช้าๆเนาะก็ มีปะมีลุง อ่ามี ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้อง มีผู้เฒ่าผู้แก่มาออกกำลังกงกำลังกายเนาะ นี่ลุงคนนี้ก็ทักกันทุกวันนะ ฮัลโหลพี่น้องเอ้ยคืออ่าเรื่องน้องมะนาวเนาะที่ว่าตู้คำ ได้เว้าก่อนสิออกมานี่ก็ก็มีทางเอื้อยของตู้คำเนาะหรือว่า อ่า หลายๆคนนั่นแหละพี่น้องที่ให้ความคิดเห็น ความแนะนำให้ตู้คำมาว่า ตู้คำปรึกษาและตู้คำสิเอาจังใดเนาะ เพราะว่าถ้าตู้คำสิออกเลยที่บ่ยุ่งบ่หยังบ่บอก F ส่ง เอฟ ซี ก็เดี๋ยวยัน F ส่ง เอฟ ซี เข้าใจว่า ผิดกันบ่ให้กันบ่บ่พอใจหยังกันบ่เนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเด้อเนาะ ตู้คำบ่ได้ผิดบ่ได้ให้หยังกันดอกเด้อเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวตู้คำบ่ไหมตู้คำลงคือเข็นรถขึ้นโน่นนี่ก่อน เอาต่อพี่น้อง นี่แหละ <sighs> ลูกละนาดลูกละนาด วันนี้ออกคนเดียวเหรอครับ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
อืม
<laughs> แข็งแรงแข็ง
ไม่มีเมียที่เขานี่
แข็งแรงโสดเหรอ
เนี่ย
<laughs> ครับผม อ่า ลุงเราว่าเราโสดพี่น้องเอ้ย <laughs> เราโสดนะครับเนาะ อ้าวโอเคพี่น้องเนาะก็ต่อกันเลยนะครับต่อกันเรื่องน้องมะนาวเนาะอ่า เรื่องน้องมะนาวก็คือมีอยู่ว่า เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่ตุคำลงไปคลิปก่อนหน้านั้นแหละเนาะก็ ออกความคิดเห็นให้ตุคำนำกันหลายคนเนาะว่า อ่าบางคนก็อย่าพึ่งเด้อตุคำเนาะสงสารน้องมะนาวแน่เพิ่นว่าเอาเนาะ ตอนตุคำอยู่บ้านก็หลายคนก็คือสิเห็นเนาะตุคำก็ บ่ได้รังเกียจแล้วก็บ่ได้อ่า ที่สิว่าแยกแบ่งชนชั้นเนาะไปเฮือนตุคำตุคำก็ให้อยู่แบบปกติ อ่าซ้ำพี่ซ้ำน้องเนาะมีหยังก็แบ่งกันกินสู่กันกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้เครียดบ่ได้ซังเนาะเพียงแต่ว่า ตู้คำอยากให้ น้องมะนาวเนาะน้องเตอ อ่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับเนาะเอากะสิมืดแหน่เด้อบ่ว่ากันเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าช่วงอ่ามัดเข่านะครับช่วงมัดเข่าหรือว่าช่วงเกี่ยวเข่านะตอนตู้คำเมื่อนนะ น้องเตอก็โทรหาเด้พี่น้อง โทรหาส่งเสียงหาเนาะว่าให้มาซอยมัดเข่าแน่เออมาซอยมัดเข่ามาตัดเข่าแน่ คือตอนนั้นทั้งตู้ค่ำและตู้สีก็ยังบ่ว่างเนาะ อ่าก็ยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ว่าง อ่าเพราะว่าก็ยังติดเวียกติดงานข้างนอกอยู่เนาะก็บ่ได้ไป ก็เลยบอกเพิ่นว่าเอ้าเกี่ยวถาเด้ออ่ามัดถาคอยมัดไปหั่นละหมู่ก็ยังหลายคนอยู่ ที่ว่ายังบ่ได้แล้วเนาะอันนี้คือตอนนั้นช่วงนั้นพี่น้องเอ้ย และบัดที่นี่เนาะหลังจากที่มื้อนั้นว่างน้อยนึงพี่น้อง ไปว่าลองไปตัดให้น้องมะนาวเบิ่งพี่น้องเนาะไปตัดเบิ่งให้น้องเตอกับแม่เบิ่งว่า ตัดกับเกี่ยวนี่ มันยากมันยุ่งส่ำใดเนาะ และตู้ข้างกับตู้สีก็ไปตัดให้ประมาณหลายเติบเนาะครึ่ง ละอ่าด้านทั้งที่เพิ่นเฮ็ดสวนน่ะเกือบเกือบจะครึ่งนึงพุ่นแหละ พอไปตัดเนาะน้องมะนาวว่าโอ้คือมันยุ่งแท้เพิ่นว่ามันสิกลับหัวกลับหางกันแม่นเนาะตัดเครื่องน่ะมันต้องมีผู้ตามหลังอีกเนาะพี่น้องเนาะผู้ตามหลังสองไปนำ นั่นคือในตอนเกี่ยวข้าวนั้นเนาะ น้องเตอก็โทรหาอยู่ นั่นแหละ ตู้คำจึงคิดว่า อยากให้เพิ่น เก่งด้วยตัวเองเนาะเฮ็ดด้วยตัวเองนะครับนะ อ่าเฮ็ดด้วยตัวเองเก่งด้วยตัวเองเนาะตู้คำก็เลยอีกอย่างตู้คำก็อยู่พี่นะบ่ฮู้ว่าสิซอยหยังได้หลายบ่เนาะมีแต่ซอยให้กำลังใจแล้วก็ บอกไปว่าสู้ๆเนาะ บ่ต้องคิดหลายอ่ะ <laughs> ตู้คำมีเวลาก็โทรมาหลิ้นนำคือเก่าหั่นล่ะเนาะแต่ว่าโทรเมื่อเพิ่นรับก็คุยเพิ่นบ่รับแล้วก็อย่าเนาะแต่ว่าที่ตู้คำโทรเมื่อนั่นก็ คือว่าหั่นแหละ อยากอยากให้เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอยากให้เพิ่นได้มีเงินมีคำใช้แต่ละเดือนอยากให้เพิ่นไปเฮ็ดงานสวนกาแฟนำเนาะอ่าเพราะว่าก็รู้จักเพิ่นเนาะ ก็ ถ้าว่าเพิ่นเอาคนหลายคนประมาณ ห้าหกคนน่ะเพิ่นสิมารับฮอดที่เลยเพิ่นว่าเนาะมารับฮอดเรือนเลย อ่านั่นแหละระหว่างนั้นก็เพิ่นก็บอก ทางเจ้าของสวนกาแฟว่า รอก่อนรอน้าบ่าวตอนแรกว่ารอน้าบ่าวเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเกี่ยวข้าวแล้ว อ่าแต่บัดนี้ เพิ่นก็อยากรู้แหละเนาะมันก็โดนเติบแหละ ทางน้องเต๋อก็ยังบ่ได้ตอบบ่ได้คุยหยังกับเพิ่นเลยเนาะ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดตู้คำก็โทรกับเฮ็ดจั่งใดซั้นเพิ่นบ่รับเนาะพี่น้อง แต่ถามจริงเว้าตามหลักคนงานก็บ่อึดพี่น้อง คนงานก็บ่อึดบ่อยากดอกอืมคนงานที่ไปสวนกาแฟน่ะหลายโพดหลายคัก เพียงแต่ว่า อยากซอยเนาะพี่น้อง <laughs> อยากซอยเพิ่นอยากซอยให้น้องมะนาวหรือว่าน้องเต๋อนี่มีเงินเดือน มีรายได้เนาะ อ่า พอได้เลี้ยงครอบครัวเพราะว่าเพิ่นว่าก็มีข้าวกินแล้วก็อยากให้มีเงินใช้เนาะซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัว หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้า กะคลิปนี้สิเป็นจั่งใดเนาะตู้คำเว้าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนำ แต่ถ้าว่า อ่า ตู้คำเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ติชมได้เนาะแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี อ่าเข้าใจตู้คำนำแล้วก็ มาบอกมาแลกความคิดเห็นมาแนะนำตู้คำเนาะนี่คือเอาว่าตู้คำปรึกษาก็ว่าได้เนาะแล้วก็ อ่ามาลองเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดก็นั่นแหละบ่ว่ากันเนาะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฮักแพงคือเก่าหั้นแหละเนาะก็หวังดีทั้งนั้นเอาโอเคจั่งซั้นก็ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็วันพระเนาะเดี๋ยวมันจะสาย อ่ะเดี๋ยวสิบ่ทันใส่บาตรใส่น้ำนำเพิ่นเนาะวันพระก็ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำเนาะ ส่วนอุทิศส่วนบุญกุศลไปถึงแก่ดวงวิญญาณที่ อ่าบรรพบุรุษหรือจากไปหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนาะ เฮ็ดบุญไปนำมันก็ลบล้างไปนำพี่น้องเนาะมีแต่ความดีเท่านั้นที่ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะอย่างอื่นนี่คือเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮง อยู่แห่งมีฮีคือกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็วันพระพี่น้องเอ้ย อ่ะเจอแต่สิ่งดีๆเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัว กล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ